สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนตอนเย็นๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นของวันพุธที่ 16 เดือนกรกฎาคม 2568 ครับ วันหวยออกครับ <laughs> เลิกงานมาช่วงเย็นผมก็มีภารกิจเร่งด่วนที่ต้องมาทำค้างผักครับ เพราะว่าภรรยาบอกว่าสั่งต้นกล้าของแตงกวาแล้วก็ถั่วไว้ครับ ยังมาไม่ถึงครับ ให้ทำค้างเตรียมแปลงรอไว้ก่อนครับ ผมก็มาทำแบบง่ายๆครับ เอาไม้ไผ่มาปักไขว้กัน แล้วก็เอาเชือกมาผูกครับ วิธีผูกก็ดูใน TikTok นั่นแหละครับ ผมก็ผูกไม่เป็นหรอกครับ เมื่อวานทำตรงนี้ครับ ก็ผูกแบบมั่วซั่วไปหมดครับ ผูกอีลุงตุงนัง เหมือนจะไม่แน่นหนาเลยครับ โยกโยกเยกเยกครับนี่ครับ เหมือนผูกไม่แน่นครับ ยังไม่รู้วิธีผูกที่แน่นหนาครับ ภรรยาก็เลยส่งคลิป TikTok มาให้ดูครับว่าเขาผูกกันยังไง ก็ดูอยู่นานครับ ก็งงเหมือนกันว่าผูกยังไง ก็ต้องมาค่อยๆทำครับ ก็ได้มาประมาณนี้ครับ ก็แน่นหนาพอสมควรครับ ตอกหลักครับ เอาเชือกผูกโยงสองฝั่งครับ เพื่อที่จะยึดไม่ให้โยกเยกครับ เนื่องจากว่าดินในแปลงมันไม่แน่นครับ เป็นดินโป่งๆ พอปักไม้ลงไป มันก็จะไม่แน่นครับ ก็อาศัยใช้เชือกครับ ดึงให้ตึง เดี๋ยวฝั่งนี้ผมคงต้องมาผูกใหม่ครับ เพราะว่าเอาไว้อย่างเงี้ย แหลไม่ค่อยมั่นคงครับ โยกเยกครับ <laughs> เผื่อปลูกแตงปลูกถั่วแล้ว เผื่อลูกมันดกครับ ทานน้ำหนักลูกไม่ไหว อาจจะค้างหักก็ได้ครับ ต้องทำให้แน่นหนาไว้ครับ ส่วนด้านนี้ผมก็มาเคลียร์พื้นที่ไว้ครับ รื้อกระถางที่รกๆออก แล้วก็ดึงหญ้าดึง ต้นอะไรที่มันรกๆออกครับ ก็ทำให้โล่งๆ เดี๋ยวจะจัดพื้นที่ตรงนี้ใหม่ครับ ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรครับ ส่วนกระถางก็ต้นไม้ ตรงไหนที่เป็นต้นที่ไม่ค่อยสวยงาม ผมก็รื้อออกครับ เอาไปปลูกที่อื่นครับ ส่วนต้นโหระพาก็เหมือนจะรากเน่าครับ เพราะว่าน้ำขังในกระถาง เพราะว่ารูตันครับ ผมต้องเอาเหล็กมาแทงเพื่อให้เป็นรูครับ น้ำทะลุออกก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่า เหมือนรากจะเน่าครับ แต่ว่าก็มีต้นเล็กๆขึ้นมาครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ครับ ต้นกุหลาบตรงนี้ ก็เหมือนจะไม่รอดครับ ก็ถอนออกไปเรียบร้อยครับ ต้นแห้งครับ รากเน่า ก็เหลือแต่ต้นชบาครับ บรรยากาศบริเวณนี้ โดยรวมๆก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ ต้นดอกบานชื่นผมก็ฟื้นแล้วครับ เริ่มจะฟื้น แต่ว่าก็ย้ายมาไว้ข้างโคนของต้นน้อยหน่าครับ มี FC บอกว่าให้ตัดยอดครับ จะได้แตกยอดเยอะๆ ผมก็ยังไม่ได้ตัดครับ ยอดนี้ก็ยังเหี่ยวๆครับ ก็เริ่มจะมืดแล้วครับ เดี๋ยวเดินลงไปดูข้างล่างสวนสักแป๊บหนึ่งครับ ผมมาให้อาหารไก่ไปแล้วครับ พ่อโจ้นน้องเมย์ น้องเมย์รู้สึกว่าจะโตขึ้นเยอะครับ เริ่มจะมีสีสันของปีกของขนครับ เห็น FC บอกว่าน่าจะเป็นตัวผู้ครับ <laughs> กินข้าวไปเรียบร้อยครับ ส่วนแม่กุมภาก็ยังอยู่ในรังครับ ยังฟักไข่ต้มอยู่ครับ ยังไม่ยอมทิ้งรังลงมาครับ ก็คงกินอิ่มไปเรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่รอเวลาเข้าห้องนอนครับ พ่อโจนกับน้องเมย์กินเรี่ยราดเต็มไปหมด เต็มพื้น มะเขือ ใบงามมากครับ น่าจะได้ปุ๋ย ส่วนตรงนี้น่าจะโดนหนอน ไม่เป็นไรครับ เด็ดยอดออกก็คงแตกใหม่ครับ ส่วนต้นนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ โดนเพลี้ย จะพามาดูบริเวณนี้ครับ ตรงสวนหน่อไม้ฝรั่งของผม หน่อเริ่มโผล่ขึ้นมาเยอะครับ เมื่อเช้าผมมาเด็ดไปกินแล้วครับ สองหน่อครับ หน่อตรงนี้ครับ ยังเห็นร่องรอยอยู่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ส่วนกออื่นก็เริ่มจะแตกหน่อขึ้นมานะครับ เห็นหลายหน่อครับ แล้วก็หน่อนี้ครับ หน่อเล็กๆ ผมก็จะค่อยๆทยอยเด็ดไปกินครับ บางคนเขาก็ตัด ตัดลงไปข้างล่างเลยครับ ตรงหมายถึงว่าตรงโคนลึกๆเลยครับ ที่อยู่ในดินนั่นแหละครับ แต่ว่าผมก็ใช้วิธีเด็ดยอดครับ ตรงไหนโผล่ขึ้นมา ประมาณสักคืบหนึ่งผมก็จะเด็ดเอายอดที่ยังอ่อนๆอยู่ครับ เอาไปลวกกิน ก็หวานดีครับ หน่อนี้ก็มีครับ ผมก็ยังไม่หายคอแห้งครับ เหมือนมีเสลดครับ หายช้ามากครับ สงสัยอายุจะเยอะครับ พอเป็นอะไรทีก็หายช้าครับ ร่างกายภูมิต้านทานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ พออายุเยอะๆ ก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีครับ นี่ครับก็รู้สึกว่าจะหน่อเริ่มทยอยโผล่ขึ้นมาให้ผมได้เด็ดกินเรื่อยๆครับ ก็ไม่ผิดหวังครับ เรามาแต่งกอไว้ให้เหลือต้นน้อยๆครับ ทีนี้เขาก็จะเริ่มออกหน่อให้เรากินครับ ผมก็จะคอยแต่งไว้ให้โป่งๆแบบนี้แหละครับ จะได้มีหน่อกินเยอะๆ บางทีอาจจะขยายเพิ่มครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะแยกกอเขาได้เปล่า หรือว่าอาจจะเอาเม็ดแก่ครับ ลูกสุกของเขาไปเพาะก็ได้ครับ หรือบางทีอาจจะไปซื้อเพิ่มก็ได้ครับ <laughs> ที่เขาเพาะเรียบร้อยครับ ไม่ต้องมาเพาะเองครับ ลงทุนครั้งเดียวก็ผมคิดว่ากินได้น่าจะเป็นหลายๆปีครับ ปลูกทีเดียวก็คุ้มครับหน่อไม้ฝรั่ง ส่วนตรงนี้ผมก็ทำไว้เป็นสวนผักก้านตรงครับ ผักหวานบ้านครับ เมื่อเช้าก็มาเด็ดเอายอดไปลวกจิ้มน้ำพริกกินเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องมาแต่งกิ่งไว้ให้แตกยอดเยอะๆครับ นี่ครับผมรื้อมาจากกระถางด้วยส่วนหนึ่งครับ ต้นนี้ครับ ก็ยกมาจากกระถางที่ผมรื้อตรงแปลงผักเมื่อกี้แหละครับ แล้วก็นี่อีกต้นครับ เอามาวางไว้ เขาทนครับ ไม่เหมือนผักหวานป่าครับ ผักหวานบ้านก็จะทนครับ ผักก้านตรง เขาจะปลูกหนเดียวก็กินได้นานครับ เขาจะแตกกอไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราขยันตัดกิ่งครับ แต่ว่ารสชาติเขาอาจจะไม่นุ่มไม่หอมเท่ากับผักหวานป่าเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็พอ ก็กินเป็นผักนั่นแหละครับ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ อันไหนที่ปลูกยากๆก็ปล่อยไว้ครับ ก็ละไว้ครับ ไม่ต้องเอามาปลูกก็ได้ครับ ถ้าเรายังไม่พร้อมครับ ก็ปลูกไอ้ที่ปลูกง่ายๆ ดีกว่าครับ เราจะได้กิน ไม่ต้องมาดูแลรักษาให้ยุ่งยากครับ สวนบริเวณนี้ก็ยังเขียวอยู่ครับ ต้นมะละกอก็โตขึ้นเยอะครับ ตรงนี้ผมก็ขนใบไม้มาสุมๆไว้ก่อนครับ เดี๋ยวต้องสับให้ละเอียดกว่านี้ครับ ให้เขาแนบกับพื้นดินครับ เขาจะได้ย่อยสลายได้ง่ายๆครับ ส่วนถุงพลาสติกก็ยังไม่ได้เอาไปไว้ไหนครับคลุมใบไม้ที่ตัดออกครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝรั่งผมก็เหลือสมบูรณ์อยู่แค่2ต้นครับ นี่ครับ ต้นนูนครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ ปลูกไว้หลายต้น หนึ่ง สองสาม ประมาณสามสี่ต้นห้าต้นครับ ก็เหลือพอดูได้แค่สองต้นครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เป็นผักที่ทนครับ ผักแป้นครับ กุยช่ายครับ หอมก็ยังไม่โตครับ ยังแก่นๆครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มปุ๋ยเพิ่มแกลบครับ แกลบที่หมักแล้วครับ ไข่ผำก็ตอนนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเขาก็ยังขยายเพิ่มครับ ก็เดี๋ยวจะน่าจะขยายไปรองที่รองปูนครับ ที่เตรียมไว้ตรงนู้นครับ แต่ยังไม่มีเวลาที่จะทำครับ เดี๋ยวให้ว่างๆกันครับ เดี๋ยวค่อยมาค่อยทยอยทำไปครับ ส่วนกิ่งไม้ใบไม้ที่ผมขนมาตรงนี้ก็จะ เดี๋ยวจะมาสับให้ละเอียดครับ จะได้ย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยครับ ส่วนต้นตะไคร้ยังไม่ได้มีเวลามาแยกปลูกครับ เดี๋ยวจะปลูกใส่กระถางเอาไปไว้ใกล้ๆครัวครับ จะได้เวลาทำกับข้าวจะได้ตัดเอาไปใช้ง่ายๆครับ พริกก็เหมือนไม่โดนแดดครับ ผมพูดไปก็สำลักน้ำลายไปครับ เหมือนไม่โดนแดดครับ ก็คือ มันไม่มีแดดส่องลงมาเท่าไหร่ครับ อยู่ในซุ้มของต้นสักครับ ข้อเสียของพืชผักที่อยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้เยอะเกินไป เขาก็จะไม่ค่อยมีลูกมีผลครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังโล่งๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ที่มาทำนะครับ ต้นมะเดื่อฝรั่งก็ตั้งตัวได้แล้วครับ ไม่มีผลกระทบอะไรมากมายครับ ที่ผมย้ายจากกระถางลงปลูกลงดินครับ ลูกก็ดกครับ ลูกมะเดื่อ ก็พามาชมบรรยากาศสวนช่วงเย็นๆครับ หาความสุขจากสวนหลังจากที่เลิกงานมาครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันครับ พอให้เราได้คลายเครียดหลังจากที่ไปทำงานอยู่ในสังคมในเมืองที่วุ่นวายมาครับ แหล่งพักใจแหล่งผ่อนคลายจิตใจของเราที่อยู่ที่บ้าน อยู่ใกล้ๆมือก็คือสวนที่เราสร้างไว้นี่แหละครับ พ่อโจ้นก็ยังไม่เข้านอนครับ แต่ว่าน้องมีน่าจะไปนอนกับแม่แล้วครับ น่าจะเข้าไปนอนกับแม่กุมภานะครับ อ๋อ ไม่ใช่ดิ อยู่นี่ครับ ผมมองไม่เห็นครับ ใบมะเขือบังครับ นึกว่าเขาเข้านอนไปแล้วครับ เดี๋ยวก็คงเข้าไปนอนครับ เพราะว่ามืดแล้ว ผมไม่มีเวลาเด็ดหญ้ามาสับให้กินครับช่วงนี้ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังครับ ตอนนี้ผมต้องรีบเดินดูความเรียบร้อยของสวนครับ ก่อนที่จะมืด ก่อนที่ยุงจะออกมาเยอะกว่านี้ครับ มะเขือก็มาเด็ดไปกินเมื่อเช้านี่แหละครับ ก็เก็บผักหลายๆอย่างรวมกันครับในสวน เอาไปกินครับ ก็พอได้กินกับน้ำพริกครับ ไม่ขาดแคลนครับ ผักที่สำคัญเป็นผักปลอดสารพิษที่เราปลูกไว้กินเองครับ ถึงจะไม่มากมายเหลือเฟือ แต่ว่าเราก็ทำแค่พอได้กินครับ เมื่อเช้าผมเด็ดวอเตอร์เครสไปกินด้วยครับ แล้วก็มะเขือพวงก็เด็ดไปกินครับเมื่อเช้า ค่อยๆทยอยมาครับ กล้วยก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เขาบอกว่าอย่าให้ลูกโตต้องอย่าไว้หน่อเยอะครับ เดี๋ยวผมต้องมาตัดหน่อออกครับ ตัดให้เหลือแต่ต้นแม่ต้นเดียวครับ ให้เขาเลี้ยงลูกเขาให้โต เดี๋ยวค่อยให้หน่อที่เป็นลูกๆที่อยู่ด้านข้างครับ เติบโตแทนขึ้นมาครับ ตอนนี้เดี๋ยวคงต้องตัดออกครับ แต่ว่าเอาไว้ว่างๆกันครับ เพราะว่าผมไปดูคนที่เขาปลูกกล้วยเขาบอกว่า ถ้าอยากให้ลูกโต ก็ต้องไม่ไว้หน่อเยอะครับ เพราะหน่อจะแย่งอาหารครับ นี่ครับมะเขือพวงเยอะแยะเต็มไปหมดครับ มีแค่ต้นเดียวครับตอนนี้ที่ผมเลี้ยงไว้ตรงข้างต้นกล้วยครับ ก็สวยงามดีครับ สมบูรณ์ดีครับ เพลี้ยยังไม่เจอครับ <laughs> เพลี้ยแป้งขาวๆยังหาไม่เจอครับ ถ้าเพลี้ยแป้งมาลงก็ใบก็จะหงิกครับ แต่ผมก็พยายามที่จะฉีดน้ำครับ เวลารดน้ำฉีดน้ำให้แรงๆครับ ตามใต้ใบครับ ไม่ว่ามะเขือหรือพริกครับ ก็จะช่วยไล่เพลี้ยแป้งไปได้ครับ พริกตรงนี้ก็ใบเขียว แต่ว่ายังไม่มีลูกครับ ต้องรอลุ้นครับว่าเป็นพริกอะไร อยู่ใต้ต้นกล้วยครับ วอเตอร์เกรสก็สวยงามครับ ใบเขียว หันมาทางนี้ก็เจอพริกไทยครับ เยอะเหมือนกันครับ ลูกแก่ก็มีครับ เดินชมสวนซะเพลินเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับ ดวงตะวัน ก็เป็นความสุขแบบง่ายๆครับ ในช่วงเย็นๆครับ ถึงเวลาจะไม่เยอะแต่ว่าเราก็เข้ามาสูดอากาศที่สดชื่นภายในสวน แล้วก็มารับเอาพลังงานดีๆ จากต้นไม้ใบหญ้าที่เราสร้างไว้ภายในสวนครับ รับเอาพลังบวกครับ เพื่อที่เราจะมีพลังในการต่อสู้ชีวิตในวันต่อไป แล้วก็หลับสบายในช่วงกลางคืนครับ จะได้ไม่ต้องกังวลหรือว่ามีจิตใจที่ว้าวุ่นมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราได้มาผ่อนคลายแล้วก็มาตรึกตรองแล้วก็มาใช้ความคิดในการคิดบวกครับ ก็คือลืมปัญหาทุกอย่างในระหว่างวันที่เราผจญมาครับ ปัญหาที่ปวดหัวครับ ที่วุ่นวายในสมองนั่นแหละครับ ก็เอามาเททิ้งในสวนครับ ให้เป็นปุ๋ยต้นไม้ไปครับ เราก็รับ บรรยากาศดีๆ รับเอาความคิดดีๆ จากธรรมชาติในสวนนี้ครับ เข้ามาสู่สมองแทนครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียง ลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆ ตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายเลยแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆ ก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ